สวัสดีครับพบกับเรา Coupleza กันนะครับ ผมดาร์คฮิตครับ
วินเซนต์ค่ะ
ครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Mu Online กันนะครับผมก็วันนี้เราจะมาพูดถึง
การอัปเดตมิวนะคะ season 17 part 2
เราจะมาพูดในเรื่องของกิจกรรมนะ ว่า season 17 part 2เนี่ยมีอะไรบ้าง
คราวนี้เราก็เข้ามาสู่ที่ season 17 กันแล้วนะคะผู้ชม
part 2ด้วย part 2ด้วย
part 2ด้วยกิจกรรมก็คือเริ่มตั้งแต่วันที่
ก็
16 นะคะ จนถึงวันที่ 6 เดือนกันยา
ส่วนใหญ่นะต้องพูดอย่างนี้เพราะว่าบางอันหมดไม่พร้อมกันนะครับแต่จำเอาไว้ง่ายๆว่า
หลักๆ
มันเริ่มวันที่16ไปจบวันที่6 เดือนกันยาประมาณนั้นแต่ต้องเข้ามาดูก่อนนะบางอันไม่พร้อมกันจริงๆนะครับ
6 มันเยอะมาก
ก็หัวข้อชื่อซีซั่นหลักๆเนี่ยก็คือ
เมืองที่สาบสูญการฟื้นฟูของเคโททัมนะคะ
ก็ไอเคโททัมเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นเนื้อเรื่องของซีซั่นนี้นะครับมันเกี่ยวอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก็อย่างแรกเลยนะครับ ตอนเนี้ยเมืองเคโททัมเนี่ย มันเปิด2แผนที่ใหม่นะครับนับว่ารอบนี้เป็นการเอาใจผู้เล่น ประมาณหนึ่งเพราะว่าปกติมิวเนี่ยซีซั่นใหม่ๆอัปเดตเข้ามาเนี่ยเขาจะมีเฉพาะแผนที่ใหม่ๆไม่ใช่แผนที่ใหม่ๆต้องพูดว่าแผนที่ที่เอาใจคนที่เลเวลตันคนที่เลเวลเยอะแล้วนะครับคือแต่อันเนี้ยมันเปิด2 map พร้อมกันเลยนะครับก็จะมี
เอาใจคนเลเวลกลางนะคะ ก็จะมีโอเคโททัมกับ Burning เคโททัมนะคะ
สองอันนี้ต่างกันนะคือโอนเนี่ยก็คือเป็น map เลเวล700นะครับ แล้วก็Burning เนี่ยก็จะเป็นเลเวล1160 นะครับขึ้นไปนะครับดังนั้น
ขึ้นไป
patch รอบนี้นะครับก็ใครที่เล่น mage หรือ white mage หรือว่าเล่นตัวอื่นนะเพิ่งมาจากเซิร์ฟเวอร์ speed เนี่ยก็ไม่ต้องไปกองกันที่ไอ้ map หิมะแล้วนะครับก็มา map นี้ได้นะครับไป survey นิดนึง monster ค่อนข้างที่จะ เยอะพอสมควรแล้วก็ เรียกว่าไงดีมอน
คนเยอะยัง
คนยังไม่ค่อยเยอะ
คนยังไม่รู้
รีบมา คนยังไม่ได้สนใจเท่าไหร่
แต่น่าจะรู้จากเราแล้วแหละ
แล้วก็มอนเนี่ยมันไม่ได้แบบ คือมันเยอะ ในหลุมนั้นนะแต่ว่ามันไม่กระจุกตัว พูดยังไงดีวะคือไอ
มันกระจาย
map หิมะเนี่ยนะครับ มอนมันกระจุกตัวมากพอมันเกิดปุ๊บมันตีเราทีเดียวแล้วก็ส่วนใหญ่เป็นมอนโจมตีระยะไกล นะครับทำให้เราเนี่ยตายง่ายแต่ว่าถ้าใครที่ไปหิมะไม่ไหวแนะนำว่ามา map ใหม่นะครับก็คือโอนเทโททัมเนี่ยนะครับอันเนี้ยผมไป survey มาแล้วอยู่ง่ายกว่า
มาจับจองพื้นที่กันก่อน
ที่สำคัญมันไม่ค่อย lag นะครับไอ map หิมะเนี่ยแค่เอฟเฟกต์แม่งก็ lag แล้วไหนจะ skill เราหรือว่าเราเอาตี้มาอีกโอ้ lag ชิบหาย <laughs> นะครับและไอ map เนี่ยมันค่อนข้างยืนสบายนะครับก็ลองมาดูนะครับผมเห็นว่าหลุมเก็บเลเวลเนี่ยเขาออกแบบมาดีก็หลุมโง่ๆเนี่ยหลุมโง่ๆก็ยังสามารถเก็บเลเวลได้ ก็คือหลุมที่มันเหมือนจะไม่มีอะไรแต่ข้างในมอนก็มี
เออ
ก็เลยมันมีให้เราเลือกหลายระดับว่าจะตีมอนเยอะมอนน้อยก็ลองวิ่งเข้ามาดูในหลุมเอา
เออใครที่เป็นแฟน ช่องเรานะคะ ฟังก่อนนะคะ ไปจับจองก่อนนะคะ
ก่อนจะเต็มนะครับส่วนกันแตกนะครับขั้น DA นะครับที่ map หิมะมัน drop เนี่ย โอนเทโททัมเนี่ยยังเราไป test อยู่นะแต่ยังไม่ได้ drop ถ้า drop เนี่ยแปลว่ามัน drop แต่ถ้าทิ้งเอาไว้สักเดือนหนึ่งอะแล้วแม่งไม่ drop แปลว่าแม่งไม่ drop นะครับ
จะพูดทำไมวะ
ไม่บอกก่อนไงว่าเอ้ยไอ map นี้มัน drop กันแตกไหมอันนี้ไม่รู้นะครับ
เออ จะพูดทำไม
ยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราพิสูจน์ก่อนว่าได้ไม่ได้ยังไง
เออ เออใครได้แล้วก็มาบอกด้วยนะ
โอ้ย <laughs> ได้ก็ไม่บอกหรอก
นักขุด
โอเคนะครับต่อไปเป็นกิจกรรมสำหรับ
Event Boost EXP
ก็คือเร่งให้คนเลเวลตันนั่นเองตอนเนี้ยนะครับ
อืม
season 17 part 2เนี่ยนะครับตันที่ 1,400 แล้วนะครับ
เออ
ใครที่ไม่ได้เล่นมิวมานานนะครับตอนนี้มิวเรามีเลเวลสูงสุดถึง
1,400 ไปไกลมาก
1,400 ไปไกลมากแต่ก่อนตันที่400ครับตอนนี้
อืม
1,400 แล้ว
มันไปได้ยังไงวะน่ะ
ก็กิจกรรมนี้นะครับมันจะ มี2ส่วนนะครับส่วนแรกก็จะเพิ่ม EXP 30% แล้วก็ลดเลือด
อืม
monster ลง 20% นะครับก็วันเนี่ยก็ตามที่คุณวินเซนต์บอกนะครับก็คือวันนี้นะครับถึงวันที่
อ่า 6 กันยา
นะครับส่วนเวลามันไม่ได้ตลอด24ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆมัน เวลา
ช่วงกลับบ้านทำงานมานะคะ
อันนี้เป็นไม่ใช่เวลาประเทศไทยเนาะ มันต้องไปบวกลบเอาเองเดี๋ยวไปดูในหน้าเว็บเอาเองว่ามันเวลาไหนนะครับ
เออ เออ ใครรู้อ่ะ
ผมไม่ได้บวกลบมาให้ใครรู้คอมเมนต์หน่อยแล้วกัน
อืม
โอเคนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับอันนี้ก็เอาใจ สำหรับคนที่รีบเลเวลอีกแล้วนะครับก็คือใครที่เลเวลถึงนะครับ
ใกล้เต็มละ
1,350 ก็คือเกือบตันนั่นแหละ
เออ
นะครับก็จะได้รับนี่เลยมุนนะครับ
มี 2 ตัวนะ
เป็น ผมว่ามันตัวเดียวกันแต่มันมาแพ็คคู่อ่ะคิดออกไหมมันคือ
ได้2 ตัวเลยเหรอ
ไม่ใช่ มันคือตัวเดียวแหละแต่ว่ารูปแอนิเมชันอ่ะมันคือ2ตัวอยู่ด้วยกันอยู่คู่กันคิดออกว่า มันก็คือไอ้ White Mage กับ Mage นั่นแหละครับความสามารถก็คือโจมตี skill นะครับแล้วก็ option พิเศษก็คือ
อืม
ตอนเราได้มา30วันแรกเนี่ยมันจะคูณ
อืม
โจมตี skill นะครับจาก15เนี่ยคูณ20ก็เอา15ไปคูณ20 เอานะครับ
เออ เพื่อนๆคนไหนที่เลเวล 1,300 ก็แหกขี้ตากันเลยนะคะ ไม่ต้องนอน
ก็เอามาเก็บเร็วได้นะครับใครที่ 1,350 แล้วนะครับก็แป๊บเดียวก็น่าจะ 1,400 นะครับอัดคูณเข้าไปนะครับ
อืม
ต่อมานะครับอีเวนต์
สร้างละตัวละครใหม่นะคะสำหรับใครที่ เอ้ย อยากมา แต่ว่ามันพลาดไปนะคะ
อยากเล่นก็คือใครที่เล่นไม่ทัน
เออ
White Mage กับ Mage เนี่ยนะครับ ใครที่สร้างตัวละครตั้งแต่วันนี้นะ ตัวอื่นที่มาจากย้าย speed นะครับ หรือว่าสร้างตั้งแต่ server speed
ไม่นับ
อันนี้ไม่นับนะครับต้องคือ
เราเริ่มตั้งแต่ 16 สิงหานะคะ
ก็จะได้ไอเทมนะครับ นั่นก็คือ
Talisman of Ascension
ก็คือได้แบบเลเวล1นะ <laughs> มันมี3เลเวลไอเนี่ยนะครับ แต่ก็ได้แบบ3วัน
อืม
นะครับ ก็พอถูพอไถนะ ใครที่อยากจะปั้นไว้ mage กับ mage นะครับ ก็มาได้นะ ตัวละครอื่นไม่ได้นะครับ อันนี้แจ้งไว้ก่อน
อืม
นะครับ ต่อมา
ครอบครอง Burning Kettletum นะคะ
อันนี้จะเป็นกิจกรรมนะครับElemental Symbol นะครับ ก็คือ เวลามิวเนี่ยมันมี patch ใหม่มา Elemental Symbol เนี่ยมันก็จะ drop จาก map ใหม่ๆนะครับ อันเนี้ยเรามี map 2 map เนาะมี map
โอ้
โอนนะครับ ก็คือ map 700 นะครับกับ
อืม
Burning เนี่ยเป็น map 1,100 1,160 นะครับ
อืม 300 เออเออเออ
ก็ ใครที่ถึงเลเวล 1160 เนี่ย เก็บ map นี้นะครับ มันจะ drop Elemental Symbol นะครับแล้วก็
อ่า
รวบรวมนะครับ มันจะเป็นโทเค็นนะครับ มันจะชื่อ Elemental Token นะครับ เก็บ 5 อันนะครับ แล้วก็เอาไปแลกกับลุงที่เมืองซัมนะครับ แลกเสร็จปุ๊บ
อืม
มันจะสามารถเปิดบล็อกตัวเนี้ยนะครับ ก็จะสุ่มได้ของหลากหลายเลยครับ ก็จะมีตั้งแต่พวกม้วนธาตุบอสนะครับ แล้วก็ พวกเขาเรียกว่าอะไรสร้อยรูนะครับ แล้วก็จิตปาถะทั่วๆไปนะครับ ก็ถือว่า มันพอได้ประโยชน์บ้างเลยนะ
อืม
ก็ใครที่เลเวลสูงๆ ก็ไปเก็บ map ใหม่ได้
ก็เหมือนเรารวบรวมอัญมณี <laughs> มาเปิดกล่อง
อย่างน้อยๆผมเชื่อว่าเพื่อนๆที่แบบเลเวลสูงแล้วเนี่ย ก็น่าจะไปเก็บ map นี้นะครับ
อืม
ต่อมา
ปลุกเสกอุปกรณ์ Mastery
Mastery เนี่ยก็จะเป็นขั้นที่เป็น Blood Angel เท่านั้นนะครับ ก็อุปกรณ์ที่เป็นขั้น Blood Angel หรือว่าเราจะเรียกกันว่า BA เนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะชุดเกราะนะครับ หรือว่าอาวุธเนี่ย
อาวุธ
เวลาเราตีแหกตั้งแต่ขั้น 10 ถึงบวก 11 เนี่ยนะครับ ก็จะไม่แหกนะครับ ไม่หาย พูดอย่างนี้ แหกแหกแหกแน่
แต่ไม่หาย
แต่ไม่หายนะครับ
อ่า
ใครที่กำลังจะตี BA ขึ้นเป็น DA เนี่ยก็จัดได้นะครับช่วงนี้ แหกไม่หาย เพชรแพงแน่นอนช่วงนี้นะครับ โอเค
บ่งบอกอะไรหรือเปล่า
บ่งบอก
<laughs> ต่อไป
นะครับ ต่อไป
Event Reset Stat นะคะ ก็คือ Food Decrease
ก็ Food Decrease นะครับ จะเป็นไอเทม ผมไม่มั่นใจ น่าจะเป็นไอเทมมอนะ ไม่น่าจะเป็นไอเทมที่เราเอา Create กับ Chaos ไปตีรวมกันนะครับ ก็จะเป็นไอเทมมอที่เราซื้อใช้ แต้มน่าจะ 250 W coin มั้งนะครับ แล้วก็ปกติเนี่ย เวลาเรากดใช้เนี่ย มันจะ re point ได้แค่ 200 แต้มนะครับ แต่อันนี้เนี่ย เรากดใช้ทีเดียวมันไม่ใช่แค่ 200 แล้ว แต่มันรีทุกอย่าง
เหลือศูนย์
เหลือศูนย์
อ่า
ทุกอย่างหรือเปล่าไม่มั่นใจ หรือว่าเป็นเฉพาะสีก็ไม่มั่นใจ
เออ เพราะมันมีสีนะ
เพราะผมก็ไม่ลอง ก็ใครลองแล้วก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับว่ามันได้เฉพาะสีนั้นหรือว่าเอาสีอะไรก็ได้กินปุ๊บแม่งหายหมดนะครับผมยังไม่ลองเพราะผมเอาตัวไปบอทนะครับ
จ้ะ
ใครลองคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ
อือหือ
ต่อมา
อีเวนต์ซีสเฟียฟรีนะคะ
ก็ซี sphere นะครับก็เป็นการทำพวก sphere ต่างๆนะครับพวก กรอบนั่นกรอบธาตุนะครับ ก็แต่ก่อนเนี่ยไม่ใช่แต่ก่อนปกตินะครับเราจะใช้ค่าใช้จ่ายพวกเงินพวกอะไรนะครับใช้เพชรใช้อะไรนะครับแต่อันนี้ก็คือมันใช้เพชรเหมือนกันนั่นแหละนะครับแต่ว่ามันทำฟรีนะครับไม่เสียตังค์นะครับก็เพื่อนๆคนไหนที่จะทำ
อืม
sphere ในช่วงนี้ก็รีบจัดเลยนะครับ ก็ลด เรื่องของเงินไปได้นะครับเก็บเงินเอาไว้ทำอย่างอื่น
อืม
นะครับก็อันนี้จะเป็นอีเวนต์นะครับที่มีตั้งแต่วันที่16เดือน8นะครับจนถึงวันที่6เดือน9นะครับแต่มันยังไม่หมดเท่านี้นะอันนี้คือส่วนแรก มันยังมีอี
เออ
ก นะครับส่วนที่2ก็จะเป็นเรื่องของตึ๊ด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 
อีเวนต์สำรวจมิว
ก็จะเป็น White Mage กับ Mage อีกแล้วนะครับสำหรับใครที่พลาดนะครับ
อืม
Speed Server ไปนะครับคือเล่นไม่ทันเพื่อนแล้วก็เพื่อนบอกว่าเฮ้ยกลับมาเล่นมิวกันดีกว่า
อ่า เขาบอกไม่ทันแล้วแต่ว่ายังทันอยู่นะ
นะครับ ใครที่แบบว่าเพื่อนชวนมาเล่นมิวแล้วก็เฮ้ยอาจจะยังไม่เคยได้ย้ายตัวละครจากของ Play Park เนี่ยมามิว Global เนี่ยก็ไม่ต้องเสียใจมาเล่นช่วงนี้ได้นะครับเพราะว่า
อืม
White Mage กับ Mage มีกิจกรรมนะครับ
เพราะว่ากิจกรรมเนี้ยเฉพาะสำหรับคนที่เล่นในเซิร์ฟดั้งเดิมนะที่ไม่ใช่เซิร์ฟ Speed
ดังนั้นอย่าเอามารวมกันนะคนที่ย้ายมาจาก Speed จะไม่ได้รางวัล
ไม่เกี่ยว
อันนี้นะครับก็คือ1ก็คือ
อืม
สร้างตัวละคร White Mage กับ Mage ใหม่ในวันที่16เป็นต้นไปเท่านั้น16เดือน8นะครับ
ถึง 13กันยา
อันนี้วันหมดอายุเริ่มเปลี่ยนแล้ว
เริ่มไกลขึ้นมาหน่อย
ใช่ไหม ไกลขึ้นมาหน่อยก็ประมาณเกือบเดือน
อืม
นะครับเกือบเฮ้ยมันก็เดือนกว่า <laughs> ไม่ใช่เกือบเดือนเฮ้ยหรือเดือนนึงวะเกือบเดือนนะครับก็เล่นได้2อาชีพนะ
เกือบเดือน
White Mage กับ Mage อาชีพอื่น ไม่ได้
ไม่ได้ ต้องสองตัวนี้นะคะ
<laughs> รางวัลมีอะไรบ้างก็ลอง login มาดูนะครับแล้วก็เอาเมาส์บันจิ้มนะครับในคำว่าเคมเนี่ยมันจะบอกว่าได้อะไร
อ่า
นะครับของเนี่ยถือว่าก็ช่วยผู้เล่นใหม่ได้ดีเลยนะครับแล้วก็ยิ่งตอนนี้มีแพ็คเก็บเลเวลขายนะครับเนี่ยโอ้ย400อู้ได้
อืม ก็ช่วยบูสต์เนาะให้ทันเพื่อน
BA บวก10 BA 14 วันเหลือเนี่ยนะครับแล้วก็โอ้ของก็จิปาถะทั่วไปนะครับ ก็สามารถ เล่นได้ยัน800เลยแหละนะครับ ก็มาลองดูกันนะครับ
ๆใช่
แต่ต้องย้ำอีกครั้งนะว่าต้องเป็นอาชีพ Mage กับ
วิสาท
Mage กับ White Mage นะครับ โอเค ต่อมานะครับ กิจกรรมที่3นะครับ ก็คือ
อีเวนต์รูเล็ตกระสุนนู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 น
อันนี้จะเป็นกิจกรรมเติมตังและเสี่ยงดวงนะครับ ก็
เหมือนเราเล่นหวยอะเนาะ
ต้องบอกว่า อันนี้เหมือนหวยเหมือนอะไรดีวะ
เหมือนปั่นวงล้อหวย
เหมือนปั่นสล็อต รูเล็ตมันก็คือสล็อตนั่นแหละ
ใช
นะครับก็กิจกรรมนี้นะครับ
่
จะเล่นได้ก็ต่อเมื่อเรามี Goblin Point
มาจากไหน
Goblin Point 2 ส่วนหลักๆเนี่ยมาจาก 1 ก็คือเรา on Go Channel นะครับ ก็คือเข้าไปเล่นใน
อืม
Go Channel วิธีการได้ Go Channel มา 1 เติมตัง 2 รอเซิร์ฟมันแจกนะครับ
ซึ่งไม่รู้จะแจกเรา
ซึ่งบางคนก็อาจจะมีสะสมมานะครับ Go Channel แล้วก็เข้ามา
อ่า
on ไว้แล้วก็จะได้ point นะครับ ซึ่งวันชั่วโมงหนึ่งมันได้เท่าไหร่เนี่ยผมจำไม่ได้แล้ว
อืมแต่คือแค่ออนก็ได้แล้วถูกไหมอ่า
ใช่ นะครับ วิธีที่2นะครับ ใช้เงินเข้าแลกครับ
สายเปย์
อันนี้ไวกว่านะครับ ก็คือมันจะมีแพ็คGoblin Point เนี่ยจำหน่ายนะครับแพ็ค Goblin Point เนี่ยอยู่ไหนวะ ไม่มีนะครับ ผมมีเปิดโน้ตเอาไว้ อันนี้นะครับ นี่ Goblin Point มีจำหน่ายนะครับ ก็ ราคาก็โอเคอยู่นะครับ ส่วน rate ค่าเงินเนี่ยนะครับ 8,000 W coin ผมเปิดให้ดูอยู่นะครับ อันนี้ถ้าเราอยากจะได้เมื่อกี้เท่าไหร่ ถ้าเราอยากจะได้ 110,000 Goblin Point เนี่ย เราจะต้องใช้
800
9,800 นะครับ ก็เติมสักประมาณ 3,000 เนี่ยได้แน่ๆ 3,300 เนี่ยได้แน่ๆนะครับ
อืม
ก็ลองมาดู
อันนี้ยังไม่รวมแวตนะคะ
รวมแบบยังวะ ไม่มั่นใจ
บวกแวตอีก7%
อ๋อ โอเค ขอบคุณครับ ยังไม่รวมแบบจริงๆด้วยนะ โอเคนะครับ มันเล่นยังไงนะครับ มันมี2ส่วน ส่วนแรกจะเป็นรูเล็ตธรรมดาเรียกอย่างนี้นะครับ รูเล็ตธรรมดาเนี่ย พอเราหมุนเนี่ย เราจะหมุน1ทีเราใช้ 400 แต้ม Goblin Point
อ่า หายไป400
หายไป 400 นะครับ แต่ของรางวัลเนี่ยมันขี้กากนิดนึงนะครับ ในตู้อันนี้นะครับ เราเนี่ยมีหน้าที่ก็คือไปหากุญแจนะครับ เพื่อที่จะไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ
ก็คือ dimensional key
ใช่ เราต้อง
กุญแจทะลุมิติ
ใช่ เราต้องหากุญแจมิติมานะครับ ก็สะสม 5 อันนะ พอ 5 อันเสร็จปุ๊บนะครับ มันจะเปิดรูเล็ตมิตินะครับ อีกอันหนึ่ง อันนี้แหละไฮไลท์
อืม
นะครับ ซึ่งของรางวัลนะครับ นี่มาดูของรางวัลกันก่อน มันมีเด็ดๆนะครับ ของรางวัลเนี่ยต้องบอกกันว่าเด็ดๆนะครับ มีตั้งแต่กันแตกนะครับ อันนี้ถือว่าของที่
ยอดเยี่ยม
ทุกคนในเกมต้องการนะครับ
อืม
Dark Angel Soul นะครับ ก็จะเป็นแท่นตีนะครับ Dark อาวุธ Dark Angel นะครับ มีอะไรอีก Goblin Point อันนี้ขยะนะครับ
800
ใครได้ก็เสียใจด้วย แต่มันต้องได้แหละนะครับBOL ก็คือตัว Best of Life หรือว่าคูณ 2 นั่นเองนะครับ ได้ 2 ชิ้นนะ แล้วก็มีแต้ม root นะครับ
โอ้ 2,000 รูท
มีเพิ่มเปอร์ธาตุนะครับ ใช่ไหมเออ อันนี้เพิ่มเปอร์ธาตุมีBest of Life อีกแล้ว แต่อันนี้แบบ trade ไม่ได้นะครับ ข้างบน trade ได้นะครับ อันแบบ trade ไม่ได้ให้มา 3 อันนะครับ trade ได้ให้มา 2 อันนะครับ มีแต้ม root 100,000นะครับ มีกันแตกธาตุนะครับ มีไข่แดงนะครับ ไข่แดงก็คือไข่ที่เราจะได้บัตร Angel บวก 11 นะครับ มานะครับ แล้วก็
แต้มรูทอีกแล้ว
มี root 500,000 แต้มนะครับ แล้วก็ไฮไลท์คืออยู่ข้างล่าง มันจะเป็นตั๋วนะครับ ชื่อว่า Rare Item
Ticket
Rare Item 12 ซึ่ง 12 เนี่ยมันมีตั้งแต่บวก 1 บวก 2 บวก 3 บวก 4 นะครับ มีความแตกต่างกันนะ โอเค ความแตกต่างก็คือว่าบวก 12 ไม่
12 บวก 1
12 บวก 1 นะครับ มันสามารถนำไปแลกนะครับ หูขั้น 3 ข้างซ้ายได้ แบบ3 option นะครับ ชัวร์ๆคือได้3 option นะครับ แล้วก็จะมีticket 12 บวก 2 นะครับ จะได้ item
อาวุธมาติคอร์
อาวุธ Manticore นะครับ ก็อันนี้จะได้แบบบวกโชค แล้วก็มี3 option ให้เลยนะ12 บวก 3 ได้
Brilliant Armor Set
Brilliant Armor Set ก็คือชุดเซต Brilliant เป็น
อาวุธ
อาวุธดิ เป็นอาวุธเอ้ยไม่ใช่เป็นชุดเกราะ เป็นชุดเกราะที่ดีที่สุดของ patch นี้นะครับ ก็คือได้ครบเซตเลยนะครับ บวก stat 15 บวกโชคด้วย หรือถ้าใครทำแล้วนะครับ แต่อยากได้ของอีกอย่างหนึ่งก็คือต่างหูนะครับ
เราเลือกได้เหรอ
ขั้น 4 นะครับ ข้างขวา 3 option อันนี้ก็มีให้เลือกนะครับ แต่ส่วนตัวผมคงเลือก Brilliant นะBrilliant Armor Set ดีกว่า
คุ้มกว่าใช่ไหม
มันมา 4 ชิ้นนะคุณ
เออ
<laughs> นะครับ แล้วก็ตั๋ว 12 บวก 4 นะครับ ก็จะได้
ปีกสี่
ปีก 4 บวกโชคมาพร้อมกับ2 option level 3 นะครับ แล้วก็หรือถ้าใครไม่เอาปีก 4 นะครับ ก็มาเปลี่ยนเป็นต่างหูหูขั้น
เอาต่างหู
4 นะครับ แบบข้างซ้ายนะครับ3 option ได้ถือว่าไอตั๋วเนี่ยแหละที่แม่ง rare นะครับ
เออดูแบบได้เยอะนะ
ใครได้คือบวก1มันยังไม่เท่าไหร่ บวก1มันหูขั้น3ไง แต่บวก13นะเฮ้ย
แต่เขาจะให้เราได้สักกี่คน
เฮ้ย มีเพื่อนในกลุ่มเราได้แล้ว
ได้แหละ
บวก10ไม่ใช่บวก12 10ตั๋ว12บวก2มีคนได้แล้วนะครับ
อื
หวานหวานเลยนะครับหวานหวานเลย
ม
แต่ใครที่เป็นอาชีพที่แม่งต้องถืออาวุธ2มือเนี่ยต้องไปหาอีกข้างหนึ่ง อันนี้เป็นบาปเป็นกรรมมากอ่ะสมมุติผมได้ Manticore weapon นะ
ไป ขายได้ปะ วะ
ผมว่าเซ็งเพราะผมต้องไปหาดาบ Manticore อีกข้างหนึ่งมาใส่
เทรดได้ปะ
มัน trade ได้ trade ได้
อ่าอ่า
trade ได้ แต่มันจะเซ็ง
อืม
ถ้าผมจะได้นะ ผมเอา Brilliant Armor Set ดีกว่า
ดวงดีแต่มีกรรมบังนะคะ
เออเอาลองดู แต่ผมไม่เปิด <laughs>
<laughs>
ผมไม่มีตังค์นะครับ โอเคนะครับ หลังจากเราเสี่ยงด้วยตัวเองเนี่ย เสร็จเรียบร้อยแล้ว มันยังมีการจัดอันดับอีกนะเว้ย
เออสำหรับใครที่เปย์เยอะ
ก็คือจัดอันดับมี2แบบด้วยนะ แบบแรกก็คือจัดอันดับรายสัปดาห์
เป็นวีควีคไปเลย
ใช่ จัด3 week ก็ลองดูใครอยากเป็นตัวเต็ง week ไหนนะครับ ก็เน้นเติมแม่ง week นั้น
เออแบบเงินเดือนรอเงินเดือนก่อนรอเงินออกก่อน
นะครับ แต่อันนี้บอกชาวมิวไว้ก่อนนะว่า ช่วงที่คนจะเติมเยอะสุดเนี่ย มันจะเป็น week แรก
เออ
ถ้าใครอยากแข่งไปแข่ง week 2 week 3อันนี้
เอ้ย มีทริคให้ด้วย
บอกไว้ก่อน เพราะคนต่างประเทศเขาอัดตั้งแต่ week แรกเลย
เออ
นะครับ
มาถึง
แล้วก็รูเล็ตเนี่ย มันสะสมคะแนนอยู่แล้วอย่างที่ผมบอกนะครับ แล้วก็ดูเอาว่าจะแข่งสัปดาห์ไหน
อืม
นะครับ ส่วนรางวัลประจำสัปดาห์เนี่ยนะครับ มันจะมี rank นะครับ ก็ rank เนี่ยมีทั้งหมด ตั้งแต่1ถึง
ถึง200
200นะครับ ใคร rank ไกลๆก็จะได้รางวัลไกลๆหน่อย นะครับ แต่ถ้า rank ใกล้ๆก็นี่เลยครับรางวัลก็ผมว่าน่าจะมี คนแบกเซิร์ฟเติมเป็นล้านอยู่
มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถ
โอเคนะครับ อันนี้คือแบบรายสัปดาห์ แล้วมันก็จะมีรายแบบรวมทั้ง
3 วีค
3 week อีกนะครับ3 week
อะไรมันจะถี่งั้น
ก็มาดูอันดับกันได้นะครับในนี้นะ
อืม
ก็ขอให้โชคดีนะครับ แล้วก็ ขอบคุณสำหรับผู้แบกเซิร์ฟนะครับ ไม่งั้นเราก็จะไม่มีเกมแปลไทยดีๆแบบนี้นะครับ อันนี้เซิร์ฟจริงนะครับ ไม่ใช่เซิร์ฟเถื่อน <laughs> อันนี้สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะ อันนี้คือเซิร์ฟจริง แล้วก็ผู้พัฒนาเขาใส่ใจในการแปลเป็นภาษาไทยให้พวกเรา
เออ ใครที่ถามว่าอันนี้เราเล่นเซิร์ฟจริงหรือเปล่านะคะเราไม่เล่น
เซิร์ฟเถื่อน
เรา ไม่ได้สะเทือน
โอเค อยากเล่นอยู่แต่ไม่มีเวลา <laughs> ติดเซิร์ฟจริง <laughs> โอเคนะครับ กิจกรรมสุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการเติมเงินนะครับ ก็ใครที่อยากได้คะแนน
ที่เราบอกไปแล้ว
Goblin Point เติมเงินนะครับ ดู W Coin เอา แล้วก็ลองเข้ามาที่หน้าเติมเงินนะครับ ว่า
เออ
ไหวเท่าไหร่เติมเท่าไหร่
ก็จริงๆอ่ะมันเริ่มประมาณ100กว่าบาทนะถึง ประมาณ200อ่ะ
เติมเงินใช่ไหม
ใช่
ก็มีตั้งแต่เนี่ย
เนี่ยบวกแวต
165นะครับ ค่าเงินอย่าลืมเปลี่ยนนะเพื่อนๆนะครับ มันก็เปลี่ยนตรงนี้ได้ให้เราดูเป็นภาษาไทยง่ายๆ เห็นไหม ดีจะตายนะครับ
ตั้งแต่165จนถึง3,000นะคะ
ใช่ ก็เติมตั้งแต่330 บาทเนี่ย ก็จะมีโบนัส 10% นะครับ
อืม
แล้วก็เนี่ยยิ่งเติมเยอะก็ได้โบนัสเยอะนะครับ ก็ลองมากดๆกันนะครับ อันนี้ตามกำลังทรัพย์เลยนะครับ อันนี้ Goblin Point ไปหมุนรูเล็ตกันนะครับแต่ข้างล่างนะครับ
อืม
มันจะเป็นแพ็กเก็บเลเวล นะครับอันนี้จะมี all in one package นะครับ
30 วัน
ต้องบอกกันนะว่ามันไม่ได้มีบ่อยๆ patch ใหญ่มาถึงจะมีขายแพ็คเก็บเลเวลอย่างนี้สักทีหนึ่งนะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่ซื้อช่วงนี้นะครับเพื่อนๆก็ต้องไปซื้อในเกมเลือกเป็นชิ้นเป็นชิ้นเอาบวกลบคูณหารแล้วราคาไม่ดีเท่านี้
เออ โอ้ขายให้ด้วย
นะครับ ดังนั้นเนี่ยโอ้ผมแน่นอนอยู่แล้ว
นี่ไม่ใช่นายหน้าใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ในหน้าครับ <laughs> ดังนั้นนะครับใครที่ กลับมาเล่นมิวนะซื้อช่วงนี้คุ้มสุดแล้ว
นี่น่าจะแอบเอาตังค์ไปซื้อใช่ไหมคะ
ยัง
โอเคโอเค
ไม่แอบเอาตังค์ไปซื้อใจเย็น
พูดเหมือนจะแบบว่าเร็วๆนี้
นะครับเร็วๆนี้เดี๋ยวแอบเอาตังค์ไปซื้อ <laughs> โอเคนะครับก็มี2แพ็คนะดูกันดีๆนะครับมันจะมีแพ็คแบบ7วันกับ30วัน
อืม
แล้วก่อนเลือกมึงดูดีๆด้วยนะไม่ใช่ไปแบบว่าไปซื้อแบบ normal มานะ แล้วจะเก็บ master
ค่อยๆไม่ต้องมือสั่นนะคะค่อย
บอกเลยว่าไส้แตกเลยแล้วมันก็แกล้งด้วยนะคือไอแบบ30วันอะแทนที่จะตัดเอาแบบ normal ออกไปเลยกันแบบคนเลือกผิด
ๆเออ
นะครับมันก็ไม่เอาออก
ข้อควรระวัง อย่ามือลั่นก่อนกดจ่ายเงิน
ระวังดีๆระวังดีๆอันนี้เตือนไว้ก่อนนะครับ อันเนี้ยผมไม่มั่นใจว่า1แพ็กเกจเนี่ย1 ID สามารถเติมได้1ครั้งหรือเปล่าเพราะว่าไอตัวอย่าง Goblin Point เนี่ยมันแท็กเอาไว้1ครั้งต่อ1บัญชี
อืมแต่นี้ไม่ได้แท็กนี่
อันนี้ ไม่ได้แท็กรวมถึงอันนี้ก็เหมือนกัน
อันนี้มีอันนี้ มี
Golden Day Package เนี่ยอันเนี้ยมีนะครับดังนั้นผมไม่มั่นใจผมคิดว่าน่าจะทั้งหมดอะมั้ง
เนี่ยมันน่าจะแค่แบบอันนี้หรือเปล่า
แค่บางอันเหรอ
เออแค่อันที่มันวงกลมไว้อะ
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ไม่ได้เช็คนะครับก็ลองดูดีๆนะครับ วางแผนกันซื้อดีๆวางแผนในการใช้ดีๆ
เออ อืม
นะครับก็ประมาณนี้สำหรับอีเวนต์นะครับมันไม่บอกวันหมดอายุผม อนุมานว่ามันน่าจะหมดพร้อมกันก็คือวันที่6เดือน 9นะครับ
เออวัน standard มันนั่นแหละ
ใครที่เงินเดือนยังไม่ออกนะครับออกเดือน9เนี่ยก็ไปฟันกันได้นะครับ เดือน9นะอย่าลืมไปซื้อแอบเงินเมียดีๆนะครับเราไม่มีทริคบอกนะว่าต้องแอบเงินเมียยังไงนะครับผมขอไม่บอกเพราะว่าเดี๋ยวมันจะรู้นะครับ <laughs> โอเคนะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับมันมีเกี่ยวกับการปรับปรุงนะครับก็จะเป็นไกด์ไลน์นั่นแหละนะครับก็
จ้ะ อืม
อันนี้เสียดายยังไม่แปลเป็นภาษาไทยนะเพื่อนๆก็ลองมาคลิกดูได้เฮ้ยอ้าวมีคู่มือเติมเงินแหมที่เติมเงินละมึงทำภาษาไทย
อ่านง่ายจ่ายคล่อง
อ้าวที่เล่นเกมไม่มี
ยังไม่รีบยังไม่รีบอันนี้ยังไม่รีบ
ยังไม่รีบอ๋อโอเคเติมเงินนี่ต้องทำภาษาไทยก่อน
รีบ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 
นะครับดังนั้นใครถามผมว่าพี่เติมเงินยังไงครับนี่มีบอกแล้วนะ มีบอกแล้วเนี่ยอยากได้อะไรก็มาจัดแม่ทีเรื่องนี้แหละมึงแปลเลยนะ
เออ รีบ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 
โอเคนะครับก็ผมมาดูคร่าวๆแล้ว ก็มีเสริมหลายอย่างครับพวกเนี่ย skill อะไรอย่างเงี้ยเรื่อง
อืม ก็มาดูได้ที่เว็บ muonline.webzen.com นะคะ
ในหัวข้อ Guide Binary นะครับก็มาดูกันได้นะบางอย่างมันอาจจะไม่ค่อยอัปเดตแหละอยู่ที่อาชีพนะครับอาชีพไหนอัปเดตก็สวยงามหน่อยนะครับ
อืม
ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ อีเวนต์นะครับ เกี่ยวกับเรื่อง patch ใหม่นะครับ patch
อืม
season 17 part 2นะก็ลองมาเล่นกันดูนะครับ
เราก็มาฉลอง season 17 part 2ไปด้วยกันนะคะ
ย้ำอีกครั้งอันนี้เซิร์ฟจริงนะครับไม่ใช่เซิร์ฟเถื่อน <laughs> นะครับเดี๋ยวถามอันนี้ถามบ่อย
เออ
นะครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็มาสรุปให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับใครที่เปิดรูเล็ตก็ขอให้โชคดี
อืม อืม
นะครับส่วนผมอยากจะเปิดเหมือนกันเดี๋ยวต้องขออนุมัติก่อนนะครับ
บอกเลยว่าใครที่ดู ช่องเรานะคะ ไปจับจองพื้นที่ของ map ใหม่นะคะ ก่อนที่มันจะเต็มนะคะ
โอเคนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้รับประโยชน์จากวิดีโอนี้นะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ
ค่ะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ครับผม ไปแล้วครับวิดีโอนี้สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ